ค่ำคืนอันแสนวิเศษกับแขกสุดพิเศษ ร่วมเนรมิตงานวันเกิดสุดมหัศจรรย์ให้กับคุณมิ้นท์ ณัฐวรา และความสนุกก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อหวานใจ คุณหยางวิทวิทย์ ต้องการจะเนรมิตงานวันเกิดสุดเซอร์ไพรส์ให้กับคุณมิ้นท์ ซึ่งทั้งคู่ได้คบหาดูใจกัน โดยมีคอนเซปต์ว่าต้องการเลือกร้านที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เป็นร้านที่เกิดขึ้นใหม่ ไม่มีใครเห็นรูปบนโซเชียลมาก่อนเลย ซึ่งเป็นร้านที่คุณมิ้นท์เห็นแล้วจะต้องรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก ซึ่งคุณหยางก็ได้เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายกับคุณดำรงศักดิ์เรือนใจดี ผู้รังสรรค์อาหารแบบฉบับ Cave IO แห่งนี้ จึงได้ตัดสินใจไว้วางใจมาเนรมิตงานวันเกิดที่ร้าน Cave IO ซึ่งตอบโจทย์กับคอนเซปต์ที่ตั้งเอาไว้ เนื่องจากร้านเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเอง อีกทั้งคุณหยางกับคุณดำรงศักดิ์เรือนใจดี ก็ยังได้ทำธุรกิจร้านอาหารร่วมกันอีกด้วย นั่นคือร้านหยางข้าวต้มกุ้ย เลยยิ่งทำให้คุยกันง่ายยิ่งขึ้น และตัดสินใจได้ไม่ยาก คุณหยางจึงตัดสินใจมาทำเซอร์ไพรส์ โดยแอบมาทำเค้กด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งเค้กที่ทำได้ถูกรังสรรค์ขึ้นที่ Cave IO แห่งนี้ เมื่อค่ำคืนอันแสนวิเศษได้มาถึง จึงได้นำเค้กมาเซอร์ไพรส์ให้กับคุณมิ้นท์ ซึ่งอาจจะเป็นเค้กที่ไม่ได้หน้าตาสวยที่สุด เหมือนร้านที่เป็น top seller แต่เป็นเค้กที่คุณหยางทำด้วยใจ และทำด้วยความรัก และยังมีแอบเซอร์ไพรส์เล็กๆ ด้วยการตัดเค้กแล้วมีของขวัญซ่อนอยู่ข้างในเค้กอีกด้วย เป็นของขวัญที่คุณมิ้นรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นยังมีเพื่อนๆที่มาร่วมยินดีอวยพรวันเกิดกันมากหน้าหลายตา รวมไปถึงศิลปินดาราในวงการ และสุดท้ายต้องขอขอบคุณ คุณหยางและคุณมิ้นที่มอบความไว้วางใจให้ร้าน Cave IO ได้เนรมิตงานวันเกิด และให้เป็นร้านที่ทั้งสองประทับใจ แล้วก็ให้เป็นร้านที่ช่วยให้ทั้งคู่มีความทรงจำดีๆร่วมกันในวันเกิดปีนี้ ร้าน Cave IO ต้องขอขอบคุณคุณหยางและคุณมิ้นด้วยนะคะ และถ้าใครอยากมีความทรงจำดีๆ สุดแสนประทับใจในค่ำคืนอันแสนสุดวิเศษ พร้อมได้ลิ้มลองรสชาติของอาหารที่มีเอกลักษณ์จากวัตถุดิบชั้นดี นำมารังสรรค์เมนูชั้นเลิศ ได้ที่ Cave IO หนึ่งเดียวเพื่อคุณที่ ไนน์ ฟิฟตี้ทรี Community Mall ทองหล่อซอยเก้า